พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
เมื่อมนุษย์คิดว่าทุกสิ่งเป็นผลจากความฉลาดของตน เมื่อนั้นคือเวลาแห่งหายนะ นักบุญเปาโลเชื่อและวางใจในปรีชาญาณที่มาจากพระเจ้า ท่านจึงเทศสอนเรื่องนี้แก่ชาวโครินธ์ เมื่อท่านเดินทางมาถึงเมืองนี้ ท่านได้พบปริสซิลลาและอาควิลาที่เป็นช่างทำกระโจม ท่านได้อาศัยอยู่ร่วมกับพวกเขา และยึดอาชีพเดียวกันนี้เพื่อเลี้ยงชีพ ท่านทำหน้าที่ศาสนบริกรอยู่ที่โครินธ์กว่า1 ปี ตลอดเวลาที่ท่านประกาศท่านไม่ได้ทำตนอย่างผู้ที่มีสำนวนโวหารที่ดีเลิศ หรือวางตนอย่างนักปราชญ์ หรืออย่างพวกคนขายของ เพราะท่านมาเพื่อเป็นพยานถึงพระเจ้า ท่านถูกส่งมาเพื่อเป็นทูตหรือผู้แทนของพระเจ้า เรื่องที่ท่านจะพูดจึงเป็นเรื่องสำคัญสิ่งเดียวคือ เรื่องพระเยซูเจ้าผู้ทรงถูกตรึงกางเขน ท่านจึงไม่จำเป็นต้องกล่าวตามอย่างที่พวกเขาต้องการฟัง ดังคำกล่าวว่า ชาวยิวแสวงหาเครื่องหมาย ชาวกรีกแสวงหาเรื่องความรู้ความฉลาด แต่ท่านไม่สนใจที่จะทำเพื่อเอาใจใคร ท่านเพียงใช้เหตุผล หรืออาจโต้แย้งอย่างฉะฉาน จนเป็นที่น่าสนใจและติดตามของประชาชน ทางนี้เพราะทุกสิ่งที่ท่านพูดล้วนเป็นความจริงของพระเจ้าที่มาจากประสบการณ์ของท่านเอง และท่านก็ทำหน้าที่ด้วยความตระหนัก ถึงการทรงนำของพระจิตเจ้าในตัวท่าน ท่านใช้การทำตามมโนธรรมอย่างที่ท่านคิด เกี่ยวกับพระเยซูเจ้าและการถูกตรึงกางเขนของพระองค์เท่านั้น เพราะท่านตระหนักดีว่า ท่านเป็นผู้รับใช้พระวาจา และปรารถนาจะเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์ การที่ท่านทำเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ยอมรับในเรื่องความรู้อื่นเลย แต่เพราะท่านเชื่อมั่นในพระวาจา ท่านจึงมีจุดมุ่งหมายที่จะประกาศเพียงเรื่องเดียวคือ พระผู้ไถ่ที่ถูกตรึงกางเขน ท่านกล่าวว่าท่านไม่ได้ทำโดยที่มั่นใจในตนเอง เพราะท่านรู้ถึงความต้องการและความจำกัดของตนเอง ท่านยอมรับในความอ่อนแอและความกลัวที่มีอยู่ในตัวท่าน สิ่งนี้เองได้ช่วยให้ท่านพ้นจากการต้องได้รับพิษสงของการยึดมั่นในตนเองเพียงอย่างเดียว พร้อมกันนั้นท่านก็ได้รับพลังและกำลังใจจากพระเจ้า เพราะเมื่อท่านทำงาน ท่านก็มีความเจ็บไข้ได้ป่วย และมีความทุกข์ยากลำบากอยู่มาก จากการเบียดเบียน แต่ท่านก็ไม่ละทิ้งการเทศสอน และยังคงทำอย่างต่อเนื่อง ท่านไม่ได้วางใจในความสามารถของตนว่าเป็นนักเทศสอนที่เก่ง หรือมีความสามารถและมีความฉลาดอย่างมนุษย์ ความวางใจนี้เองทำให้ท่านได้รับการนำด้วยอานุภาพของพระจิตเจ้า และท่านก็รับรู้ว่า งานของผู้ประกาศเพื่อสั่งสอนนั้นเป็นงานของพระเจ้า การเทศสอนอาจไม่ได้เป็นที่ประทับใจหรือน่าติดตามในระดับร่างกาย แต่จะมีอานุภาพในฝ่ายจิตต่อเขาแต่ละคน การที่ท่านวางใจในพระจิตเจ้าแทนที่จะวางใจในความฉลาดของตนเอง ถือเป็นบุญอย่างยิ่งสำหรับท่าน เพราะความเชื่อเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์แต่ละคนนั้น หากความเชื่อเกิดจากความประทับใจในผู้ที่ประกาศ ก็เป็นความเชื่อที่เป็นไปตามอารมณ์ความรู้สึก ความพึงพอใจ หรือสนุกสนาน หรือลักษณะของผู้ประกาศเอง ความเชื่อเช่นนี้จึงไม่สามารถนำสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า เพราะคนหลายคนอาจจะใช้วาจาได้คล่อง ทำให้สนุก ดึงดูดใจให้หลงไหล แต่ว่าการทำเช่นนั้นไม่ได้นำสู่ความยั่งยืนอะไร เพราะเมื่อผู้ประกาศคนนั้นทำให้ผิดหวังหรือจากไป ความเชื่อก็หายไปด้วย ดังนั้นการทำให้คนทั้งหลายได้มีความเชื่อ โดยยึดในปรีชาญาณของพระเจ้าที่มั่นคงในทุกสถานการณ์ ก็จะทำให้ผู้มีความเชื่อได้มีความผูกพันอันแท้จริงกับพระเจ้า และไม่หลงติดกับตัวผู้ประกาศ สิ่งนี้จึงเตือนใจคริสตชนไม่ให้ยึดติดตัวบุคคล แต่ให้ยึดมั่นในพระเจ้า เราต้องมองให้เห็นถึง พระเจ้า และขณะเดียวกันก็ต้องทำให้ผู้อื่นมองเห็นถึงพระเจ้าผ่านกิจการของเราด้วย วันนี้ให้เราภาวนาขอพระจิตเจ้า ทรงนำให้เราได้กล้าประกาศความเชื่อคริสตชน ด้วยความเชื่อมั่นในอานุภาพของพระจิตเจ้า ขอให้เราได้เปิดเผยถึงพระเจ้าของเราให้เป็นที่รับรู้แก่คนทั้งหลาย และให้เราได้ระลึกเสมอว่า เราต้องทำในส่วนที่เราทำได้อย่างดีที่สุด ส่วนผลต่างๆนั้นเป็นงานของพระองค์ ที่จะทำให้เกิดความมั่นคงยั่งยืน
โปรดปรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึงเมื่อครารับสิ่งเหล่านั้น ครั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด